สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับก็มีคลิปใหม่เข้ามาแล้วนะพี่นะได้ของเข้ามาใหม่1ชุดนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับก็เดี๋ยวลองรับชมกันดูนะพี่นะว่ามีนี้มีแบ่งปันอะไรกันบ้างนะพี่นะมีราคาเริ่มต้นกันตั้งแต่500 บาทนะครับสนใจยังไงโทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับผ่านเบอร์โทรนี้นะพี่นะ0919285535นะครับ0919285535นะพี่นะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะพี่นะ หรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกแอดไลน์แอดนะครับก็จะเป็น @937gyicl นะครับ ตามนี้ได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อมาให้ด้านล่างคลิปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคลิปใหม่ของเราก็ได้ของเข้ามาไม่เยอะนะพี่นะ ต้องขออนุญาตแจ้งก่อนเลยว่าไม่เยอะนะพี่นะ พี่ๆชอบชิ้นไหนองค์ไหนยังไงนะครับก็รีบเข้ามาโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับ สำหรับชิ้นแรกวันนี้นะครับ เป็นพระเปิดโลกนะพี่นะเนื้อดินนะครับ นี่ครับพิมพ์เล็กนะฮะ กำแพงนะพี่นะเปิดโลกเนื้อดินกำแพงนะครับ องค์เล็กๆจิ๋วๆนะครับเนาะสวยดีนะครับนะกำลังดีเลยนะฮะคล้องได้นะครับ สำหรับรายการแรกวันนี้นะครับ500 บาทนะพี่นะ องค์ต่อไปนะครับรายการที่2ครับ พระพุทโธน้อยแม่ชีบุญเรือนนะพี่นะองค์นี้เป็นเนื้อดำนะครับเป็นเนื้อ ผงใบลานนะครับนะเนื้อดำนะฮะ500 บาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระซุ้มกอนะพี่นะองค์นี้นะครับ ข้างกระหนกนะฮะ เนื้อสองสีนะพี่นะดำดำข้างนึงนะพี่นะแล้วก็เนื้อดอกพิกุลฝั่งนึงนะครับเป็นผิวสองสีนะฮะ500 บาทนะพี่นะแบบนี้นะครับ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตาครับผม องค์นี้เนื้อไปทาง ชั้นหมากนะฮะ แบบนี้นะพี่นะ500 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระบุหนังนะฮะ อันนี้เป็นซุ้ม ลำโพนะพี่นะนั่งบัลลังก์ซุ้มลำโพนะครับกวดลาดนะพี่นะแบบนี้นะครับปิดทองมาสวยๆแบบนี้ฮะ องค์ใหญ่นะครับ 500 บาทนะพี่นะแบบนี้นะฮะ รายการต่อไปนะครับเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะพี่นะเหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีนะครับ ปี17นะฮะ แบบนี้นะพี่นะเอา500 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ เหรียญอีกหนึ่งเหรียญครับ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อหล่ำนะฮะหลวงพ่อหล่ำวัดกลางนะพี่นะ2499นะครับ วัดกลางนี่ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นปทุมธานีนะพี่นะถ้าใช่นะถ้าจำไม่ผิดนะพี่นะ คิดว่าใช่นะครับเป็นเหรียญเดิมเลยนะพี่นะเหรียญเก่าๆแบบนี้นะครับ เนี่ยมาพร้อมเลี่ยมเดิมเลยนะครับ เอา500 บาทนะพี่นะใครรู้ที่นะครับเนาะจัดไปนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระโตนะฮะชิ้นนี้นะครับพระโตนะครับพิมพ์เล็กนะฮะ บางกระทิงอยุธยานะพี่นะ ปกติจะเจอแต่พิมพ์ใหญ่ๆองค์ใหญ่ๆนะพี่นะองค์นี้ผมเจอเป็นพิมพ์เล็กนะครับนี่ครับ เนื้อหาดีนะพี่นะเนื้อหาดีเลยนะครับแล้วก็ซุ้มเสริมอะไรเขาสวยดีนะฮะ ดินแห้งๆนะพี่นะ วันนี้ของเข้าไม่เยอะนะพี่นะก็ดูชอบก็จัดไปแล้วกันนะพี่นะของได้มาไม่เยอะนะฮะ500 บาทนะพี่นะรูปภาพเพิ่มเติมทักมาคุยกันได้นะครับรายการต่อไปนะครับพระปิดตาฮะ นี่ครับอันนี้ไม่รู้ที่นะหลังแบบนะครับ หลังแบบนะด้านหน้าเป็นพระปิดตาฐานสูงนะครับ เนื้อหาเป็นผงนะพี่นะผงคุกลักนะครับทาทองนะฮะ เอาแบบนี้นะพี่นะ500 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ นี่ครับ พระสมเด็จครับองค์นี้เป็นฐานแซมนะพี่นะเนื้อหาดีนะครับเหลืองๆนะฮะ 500 บาทนะพี่นะ500 บาทหมดแล้วนะครับ รายการต่อไปนะพี่นะเป็น800 บาทนะพี่นะ <coughs> นี่ฮะ800 บาทมีอยู่3ชิ้นนะครับเนาะ ชิ้นแรกเลยนะครับก็เป็นนางพญานะฮะอกนูนเล็กนะพี่นะหน้าตะกแตนนะครับเนื้อดำนะฮะสวยมากองค์นี้สวยมากเลยนะครับ นี่ผมว่าจะไปส่งลงกล้องสตูเลยนะเนี่ยองค์นี้นะฮะ <coughs> เนื้อดินเดิมๆเลยนะครับ หน้าตะกแตนนะพี่นะหายากนะพิมพ์นี้ นางพิมพ์อกนูนเล็กนะครับ ภาพเพิ่มเติมทักมาคุยกันได้นะพี่นะ เอา800 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ เหรียญนาคปกนะฮะชิ้นนี้เป็นนาคปกจิ๋วหลวงพ่อเดิมนะพี่นะเนื้อเงินนะครับ นี่ฮะ ปกจิ๋วพ่อเดิมเนื้อเงินนะครับภาพเพิ่มเติมก็ทักมาคุยได้เลยนะพี่นะเดี๋ยวผมถ่ายชัดให้ชมกันนะครับ สวยนะพี่นะแล้วก็หายากนะครับ24 กว่านะฮะปกจิ๋วนะครับ เอา800 บาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญนะฮะเช่นนี้นะครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ นี่ฮะ เหรียญรุ่นแรกนะพี่นะอาจารย์ฟั่นนะครับ เขาสวยนะพี่นะ <coughs> ดูชอบจัดได้เลยนะครับ800 บาทนะพี่นะ จบนะพี่นะ800นะครับ อ๋อยังมีอีกหนึ่งองค์นะพี่นะนี่ครับ อันนี้เป็นพระหูยานนะพี่นะพิมพ์เล็กนะครับเนื้อเป็นสนิมแดงนะพี่นะ องค์นี้ก็800 บาทนะครับ นี่ครับหูยานพิมพ์เล็กสนิมแดงนะลพบุรีนะพี่นะพิมพ์หายากนะครับ เอา800 บาทนะครับรายการต่อไปนะครับพระกิ่งนะฮะ องค์นี้ลักษณะห่มคลุมน่าจะเป็นวัดบวรนะพี่นะทรงนี้นะครับ มีรอยจานนะฮะเนื้อเก่าดีนะพี่นะ เนื้อเก่าดีนะครับผมดูเนื้อเขาไปทาง เมกสิทธิ์นะพี่นะเนี่ยครับ แต่ไม่รู้ว่าคราบอะไรนะพี่นะแดงๆนะติดเต็มเลยนะฮะ รู้ว่าเขา ลงชาติหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเนี่ยได้มาแบบนี้เลยนะครับ แล้วปิดทองด้วยนะฮะ เก่าๆแบบนี้นะพี่นะเอาไป800 บาทนะครับ มีรอยจานด้วยนะฮะ ผมดูเป็นเมกสิทธิ์นะพี่นะ800 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ <coughs> เป็นรายการ 1,000 บาทนะพี่นะมีอยู่ด้วยกันแค่2องค์นะครับนะ 1,000 บาทนะฮะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์เตารีดนะฮะชิ้นนี้นะครับ นี่ครับเตารีดสวยๆเลยนะพี่นะ เนื้อหาส้มๆแดงๆแบบนี้นะครับ คราบขี้เบ้าเดิมๆเลยฮะ ตะไบนะพี่นะสวยเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะพี่นะ 1,000 บาทนะครับพี่ๆท่านไหนที่ชอบนะครับรีบโทรเข้ามาได้เลยนะฮะ รายการต่อไปนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินครับองค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่นะ อัปปาก้านะครับปี15นะฮะ นี่ครับ กิ่งสวยๆนะพี่นะอันนี้ก็เปิดไว้ 1,000 บาทนะพี่นะ นี่ครับสวยๆเลยนะฮะ 1,000 บาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็น <coughs> รายการสุดท้ายของวันนี้ด้วยนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ2482นะครับ นี่ครับ <coughs> เหรียญเป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะเก่าๆเลยนะฮะ แต่ว่าองค์นี้นะครับไม่มีห่วงเชื่อมนะพี่นะผมคิดว่านะฮะไม่มีห่วงเชื่อมเขาก็เลยเจาะรูคล้องนะครับเนาะแล้วลักษณะเหรียญมีการคล้องใช้นะพี่นะ นี่ครับ ได้มาสภาพนี้เลยนะพี่นะ นี่ฮะ <coughs> เจ้าของไปส่งเลี่ยมเงินมาพี่นะเก่าคลาสสิกแบบนี้นะครับ คือมันมีลักษณะการใช้นะพี่นะก็ค่อนข้าง เอาตรงๆค่อนข้างยับหน่อยนะพี่นะสวยๆก็หายากนะพี่นะเหรียญแบบนี้นะครับ นี่ฮะ สภาพยับหน่อยแต่ว่าก็ยังถือว่าสวยมองเห็นหน้าตานะครับเนาะ สวยคมนะครับมาพร้อมเลี่ยมเงินนะพี่นะองค์นี้นะครับ นี่ครับหนาๆแบบนี้นะฮะเลี่ยมเงินก็หนานะพี่นะเหรียญก็สวยนะครับแต่สภาพก็เอาไปเป็นว่าไปตามสภาพแล้วกันเนาะ แบบนี้เลยนะครับใครดูชอบจัดไปนะพี่นะอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็ทักมาคุยกันนะพี่นะโทรมาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมส่งรูปให้นะฮะ สำหรับเหรียญนี้นะครับนะผมขออนุญาตเปิดไว้ที่ 2,500 บาทแล้วกันนะครับ สวยคลาสสิกนะพี่นะอ่ะ 2,500 พี่ดูชอบจัดไปนะครับ จบแล้วนะครับวันนี้นะฮะหมดละนะครับได้ของมาเท่านี้เลยนะฮะก็คลิปก็สั้นหน่อยแล้วกันนะครับเนาะของมีน้อยนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะพี่นะ ผ่านเบอร์โทรนี้นะครับ 0919285535 นะครับ 0919285535 นะพี่นะ เบอร์โทรนี้นะครับ หรือพี่ๆที่สะดวกแอดไลน์นะครับก็จะเป็น ไลน์แอดนะพี่นะ @937gycl นะครับ ไลน์นี้ก็ได้นะพี่นะหรือว่าแอดเบอร์โทรมาก็ได้ได้หมดเลยนะครับ พี่ๆที่สนใจยังไงก็รีบๆทักรีบๆโทรเข้ามาคุยกันนะพี่นะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะที่เข้ามารับชมกันครับผมสวัสดีครับ